โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนี่ผมกายใน map Anime Royale นะผมก็จะมาสอนวิธีสำหรับหาประตูทองสำหรับน้องๆที่ถามผมใน stream บ่อยๆว่าประตูทองหายครับพี่ผมอยากได้ประตูทองครับผมเข้าไม่ทันครับพี่ผมหาฟรีเลนนะผมอยากได้ฟรีเลน shiny อ่ะสำหรับวิธีการหานะครับนี่ผมได้มา ยี่สิบหก reroll เลยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัสลูกค้าของผมนะผมก็ฟาร์มฟรีเลนให้อยู่นะครับตอนนี้ได้ ยี่สิบหก reroll ละสุ่มวับยังไงก็ได้นะครับ reroll เยอะนะอ่ะวิธีการหาเนี่ยทุกคนเนี่ยอย่างแรกเลยต้องมีส่วนของ Discord เกมนะครับผมก็คือ Discord ของ Anime Royale นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนั่นเองนี่ก็จะเป็น Discord ของ Anime Royale นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวก็ไปยืนยันตัวตนได้เขาจะให้รับยศแล้วก็ยืนยันรหัส Roblox เข้ากับตัว Discord เนาะสำหรับ Discord เนี่ยก็จะมีห้องนี่เลยเป็นห้องลงลิฟต์นะครับทุกคนแล้วก็จะมี raid แล้วก็ Infinite แบบนี้เลย story ก็มาที่ห้องลิฟต์นะครับผมก็จะเจอพวกนี้เลยเป็นห้องลิฟต์ที่ทุกคนเอาไว้ส่งลิงก์ วี ไอ พี หรือว่าลิงก์เซิร์ฟลิงก์อะไรไว้สำหรับหาเซิร์ฟประตูทองประตูฟ้าประตูม่วงนะครับทุกคนนี่ประตูม่วงก็จะมีเนี่ยเห็นปะสำหรับประตูทองนะครับเขาจะเขียนอย่างนี้นะครับผม L E G อย่างนี้เลยก็คือประตู Legend Lift นั่นเองนี่แต่ว่าจะเลือกกดเข้าของใครก็ดูดีๆด้วยนะครับเพราะว่าบางคนแม่งเล่นลิ้นนะครับทุกคนมันให้ไปไป map อื่นอ่ะอ่ะผมก็จะทำให้ดูนะครับสำหรับใครที่หาอยู่แล้วก็เป็นดิสนี้ด้วยดิสของพี่ Silver Space นะครับนะผมนี่นี่ทุกคนผมก็จะมาส่งไว้ในห้องนี้ด้วยนี่นี่นี่เห็นปะมีคนมาส่งเยอะเลยนี่นี่ส่วนตัวผมก็ส่งไว้เหมือนกันนะสำหรับถ้าผมหาเจอนะทุกคนอ่ะแต่ผมว่าหาทางตัวเกมของ Anime Royale จะดีกว่ามาดูกันว่าวิธีการหาเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมรอทางด้านของ Discord เขาเนี่ยรอเวลามันครบก่อนอีกสองนาทีทุกคน let's go อ่ะทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสองโมงสามสิบประตูก็จะเกิดนะครับแบบนี้เลยก็จะมาดูนี่ก็จะมีคนเริ่มส่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประตู rare นะครับผมประตูฟ้าเนาะอันนี้เป็นประตูม่วง epic ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ประตู rare อีกแล้วเราดูนะครับว่าจะมีประตู legend หรือเปล่าเอ้ยไม่มี legend เลยทุกคนนี่ไง legend ทุกคนอ่ะกดเข้าไปเลยครับมาดูกันว่าไอคนนี้จะล้อหลอกเราหรือเปล่าอ่ะหลังจากที่กดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะรอเราเข้าเซิร์ฟนะครับผมนี่นะครับสำหรับคิวตอนเข้าก็จะ <laughs> สองร้อยหกคนโอ้โหจะบ้าตายบางเซิร์ฟเนี่ยเข้าไม่ทันนะพุ่งตรงนะสองร้อยสิบคนเนี่ยแล้วก็มาลุ้นกันครับว่าจะเข้าทันหรือเปล่าแล้วประตูจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวโดนหลอกเอาเหลือสิบห้าคิวนะครับกับสามสิบกับสามเอ้ยกับสองนาทีที่เหลือเอ้ยเข้าทันปะเนี่ยคลิปนี้ไม่อยากอัดนานเลยขอให้เข้าทันเถอะไม่ทันแล้วกันดูผมเข้าไม่ทันอ๋อรอนะครับรอรอบหน้ากันเดี๋ยวผมมานี่ให้ดูใหม่นี่ประตูทองหรือเปล่านี่นะครับประตูทองนะผมเข้าไม่ทันละอันนี้คือหายละเดี๋ยวเจอกันประตูหน้าครับผม let's go เนี่ยก็จะเป็นประตูทองอย่างนี้แหละทุกคนแล้วก็วิ่งไปแล้วก็จะมีคนลุมอยู่แล้วก็ไปกด auto click ใส่นะครับผมถ้าไม่ทันมันก็จะหายนะครับกดอย่างเงี้ยตึ๊ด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 อย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าประตูนี้มันจะหายแล้วมันไม่ทันนะครับก็โอเคไม่รอประตูหน้าหรอกแค่มาสอนวิธีการหานะครับก็สำหรับวิธีการหาก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ฟรีเลนเร็วๆเนี่ยก็อย่าลืมมาจ้างร้านผมเอ้ยไม่ใช่อย่าลืมทำตามคลิปนี้นะผมหรือว่าจ้างร้านผมก็ได้ร้านผมแค่ราคาสี่ร้อยบาทเลยนะครับทุกคนไม่แพงไม่แพงไม่แพงเออมาจ้างได้นะครับแล้วก็หรือว่าถ้าใครไม่ขี้เกียจหาก็ ทำให้ผมสอนเลยทุกคนสำหรับใครสนใจมาคุยอย่าลืมนะครับ Discord ผมใต้คลิปนี้เลย เจอกัน let's go บ๊ายบาย